ใช่เราคือ TheJungleBunch ถ้ามีปัญหาละดึงนี่มันจะส่งสัญญาณแล้วเราจะไปหาภายในพริบตา TheJungleBunch ตอนห้าเต๋าแห่งสายฟ้า แน่ใจนะว่ามุมนี้ดีที่สุด แบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
เอาจะเป็นแบบต้องอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆตอนนี้ฉันวาดไปเหมือนกันสามที่แล้ว
หวัดดีเพื่อน
ไงมอริส
ทำอะไรอยู่เหรอ
วาดรูปอยู่ ไม่เลวใช่ไหม รู้ไหมว่าฉันคิดยังไงบ๊อบนายเข้าใจผิดเรื่องเป็นศิลปินหรือไม่ก็มีปัญหาทางสายตา <laughs>
แล้วเธอล่ะแบทริเซีย
เออฉันแค่ลองวาดเฉยๆอะ
แมวหน้าไม่ต้องเขินให้มอริสดูสิ
<laughs> ไม่เหมือนเพื่อนของโค้กเลยมันเหมือนกับ เหมือนกับ ได้ยินหรือเปล่าไปเร็วๆเพื่อนเลิกวาดรูปแล้วไปผจญภัยกัน TheJungleBunch
มาช่วยแล้ว โชคดี
เปิด คุณเฮกเตอร์ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์เป็นเกียรติมากที่คุณมาเยี่ยมคุณมีธุระอะไรถึงได้มาถึงนี่ครับ
นักรบเสือฉันมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือเพราะฉันถูกไล่ออกมาจากวิหารตัวเอง
อะไรนะทำไมอ่ะคุณเป็นตำนานกังฟูของป่านี้นี่นะ
ลูกศิษย์ทั้งห้าของฉันโคโรและพี่น้องเป็นตัวการฉันไม่สามารถสอนเขาให้เข้าใจว่ากังฟูไม่ใช่แค่การต่อสู้เท่านั้น
ทำไมเขาถึงไล่ออกมาล่ะ
เพื่อขโมยแผ่นหนังลับของวิหารห้าเต๋าแห่งสายฟ้า
ห้าเคล็ดลับวิชาโบราณที่ร้ายกาจที่สุดในป่านี่ใครก็ตามที่รู้รู้เคล็ดลับจะเป็นผู้ไร้เทียมทานเขาขโมยเต๋าไปได้หรือยังล่ะอาจารย์
ต้องขอบคุณที่แผ่นหนังถูกรักษาเอาไว้ในหีบจะเปิดหีบนั่นได้จะต้องแก้ปริศนาลับให้ได้ซะก่อนปริศนาเยี่ยมไปเลยฉันชอบปริศนามันว่าไงว่าไง พี่น้องสองสาวเปราะบางราวปีกผีเสื้อผู้สามารถจัดการศัตรูที่ดุร้ายให้หายไปทันใด ไม่ง่ายเลยมันคืออะไรกันแน่เนี่ย
เอาไว้คิดทีหลังเถอะนะส่วนตอนนี้เราต้องคุ้มครองเต๋าให้ได้ก่อนนะไปเลยคุณมอริสมิเกลทุกคนรอนิสัยไม่ดีได้ไหมได้มิเกลทุบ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 
กอริลลาของนายจะได้เรียนรู้ว่าไม่มีอะไรสู้ความฉลาดได้
เห็นหัวแก่ตลกมิเกลทุบแต่พวกไม่ดีมิเกลก็ไม่ฉลาด
ความมั่นใจในตัวเองช่างอ่อนด้อยโจมตีฉันสิแล้วจะได้เห็น
ระวังด้วยมิเกล ทุบเออ เออ
จำบทเรียนนี้เอาไว้กอริลลาความฉลาดชนะการใช้กำลัง ตามฉันไปวิหารสายฟ้าได้แล้ว ตาฉันอาจจะไม่เห็นอะไรมันนานแต่ฉันได้ยินหัวใจที่บริสุทธิ์และกล้าหาญกำลังเต้นอยู่ในอกนายผู้ที่จะสามารถแก้ปริศนาลับได้ต้องเป็นผู้ชนะโอ้เยี่ยมเรามีแผนไหมจัดการพวกป่าเถื่อนด้วยใจบริสุทธิ์อย่างนั้นแหละ
กิเบิร์ตในวิหารสายฟ้าเนี่ยปัญหาจะแก้ไขกันด้วยกฎของกังฟูโคโรไม่สามารถปฏิเสธการสู้อย่างยุติธรรมได้หรอก
เนี่ย
อืม อืม เอ๊ะ เอ๊ะ นะ น้อยเจ้าหีบบ้าเปิดเดี๋ยวนี้ คิดจะกลัวฉันหรือไง นายคือโคโรใช่ไหมเนี่ย ดูสิว่าตาแกเอาใครมาเจ้าเสือน้อยที่อยากจะเล่นกับพี่พี่ กล้าได้ยังไงถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ในวิหารกังฟูและเป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์เฮกเตอร์สอนมาด้วยตัวเอง เจ้าแกนั่นมันไม่เข้าใจ ไม่ยอมบอกความลับให้กับห้าเต๋า เราคือศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดต้องเป็นของเราถ้าแข็งแกร่งและดุร้ายแค่นี้ก็พอแล้ว นายได้เรียนรู้ว่ากังฟูไม่ใช่แค่การต่อสู้นายมีเกียรติพอที่จะยอมรับคำท้าการต่อสู้ด้วยมือเปล่าไหม นายท้าฉันเหรอเจ้าเสือ งั้นก็ได้ฉันไม่เกียรติมากพอพร้อมแล้วไปเลย ถ้าฉันชนะพวกนายต้องออกจากวิหารโดยไม่มีข้อแม้ถ้าฉันแพ้เราจะให้ห้าเต๋ากับนาย
อ่าน่าจะนะมอริสเขาดูเก่งมากนะ
อืมไม่ต้องห่วงหรอกน่าก็อาจจะเก่งแต่ฉันจัดการเองได้นายไขปริศนาไปเถอะ
อ๋อใช่ปริศนาพี่น้องสองสาวเปราะบางราวปีกผีเสื้อผู้สามารถจัดการศัตรูที่ดุร้ายให้หายไปทันใด
เฮ้ย โคโรพร้อมหรือยัง โอ้เราเริ่มกันแล้วนี่โอเคบันไซโอ้คุณมาริสเก่งมากเลยคุณมาริสใช้หน้าหยุดการทุบไว้ได้ด้วยนะ
เอ่อฉันคงทนดูไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เห็นเห็นหรือไม่เห็นนั่นแหละปัญหา ฮึม อ่า ใช่แล้วเข้าใจแล้วคำตอบอยู่ใต้ตาเรานี่เองแบทริเซียหรือจะต้องพูดว่าบนตาเรา ใช่จูเนียร์ถูกต้องเปลือกตาเราไงบอบบางเหมือนปีกผีเสื้อเราก็แค่ปิดมันทุกอย่างก็จะหายไปเฮกเตอร์ตาบอดเขาถึงได้ซ่อนห้าเต๋าเอาไว้ในวิธีที่คนตาบอดสามารถหาได้มอริสเราแก้ปริศนาได้แล้วหลับตาสิ
โอ้ อะความคิดดีถ้าฉันหลับตามันก็คงจะยุติธรรมดีอย่างนี้ใช่ไหม งั้นฉันจะลองกระโดดไปสักหน่อยเผื่อว่ามันจะดีขึ้นวู้ฮู้ อืมอืม อืมเอาล่ะเยี่ยมมากกิเบิร์ตลูกศรถูกขัดเอาไว้เฮกเตอร์บอกเบาะแสที่นายมองไม่เห็นแต่สามารถรู้สึกได้ทางนี้ ทางนั้น ขึ้นไป เฮ้ย
แหมมันน่าหงุดหงิดจริงๆ
มีนี่ด้วย แล้วนี่ปุ่มอะไร
ดูที่หีบสิ
หืม โอเคเราชนะแล้วตอนนี้พวกนายต้องยอมรับแล้วลาก่อนลิง
ฝันไม่เธอจะเสือน้อยเอาอาวุธมาเลย ห้าเต๋าเป็นของฉัน
เอาละมีเกียรติมากพอแล้วนะงั้นมาลองแบบใช้กำลังกันบ้างดีไหมล่ะนายทำให้เราไม่มีทางเลือกคราวนี้เราจะเตะก้นนายไปเลยบันไซ
ฉันจะตบนายให้เหมือนแมลงวัน ถ้าเอาพริกแดงไปเผาจะทำให้รู้สึกฉุนขึ้นมาทันที ไม่โดน แบทริเซียพัดหน่อย จำเอาไว้กอริลลาความฉลาดชนะพละกำลังเสมอ
แต่แกให้ร้องพูดถูก แต่แกให้ร้องจับให้แน่นๆหน่อย
ฮะ ลอย
มิเกลไม่ได้ใช้กำลังมิเกลใช้สมอง แต่แกให้ร้องเก่งมากเลย
นายต้องจำบทเรียนนี้เอาไว้นะกอริลลา เออ
อือ
เออ
อือ
โคโรเอาเต๋าไปแล้วเราต้องเอามันคืนมาก่อนที่
ความลับของห้าเต๋าเป็นของฉัน
ฮะ
หยุด ถ้าก้าวเข้ามาข้างหน้าฉันจะจัดการเจ้านี่เลย
<laughs> ใครๆก็ได้ยินโคโรนายบอกว่าจะทำร้ายกิลเบิร์ตถ้าฉันก้าวไปข้างหน้า ถ้าฉันถอยหลังนายก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ฉันจะอ่านมันก่อนและจะใช้นายเป็นผ้าเช็ดเท้า ฮะ
มาแล้ว
เฮ้ยโอ้ย ไอ้เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงเต๋ามอริสฉันได้มาไม่หมดแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ อยู่นิ่งๆสักพักพวกนายน่ะเป็นนายแบบที่ดีมากๆ
ขอบคุณสำหรับความกล้าหาญ TheJungleBunch แผ่นหนังจึงปลอดภัยนักรบเสือนายพิสูจน์แล้วว่าเหมาะกับห้าเต๋าแห่งสายฟ้าเป็นของนายแล้ว
เออเป็นเกียรติมากเลยครับอาจารย์เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หวังว่าจะใช้เคล็ดลับนี้ด้วยความฉลาดนะ
เฮ้ยเอ้ยแบทริเซียฉันอยากได้ภาพของเธอหน่อยนะ
ฉันต้องหาอะไรมาแทนและฉันจะดูแลมันจนกว่าจะถึงลมหายใจสุดท้าย
ไม่เอาน่าแบทริเซียลองคิดหน่อยสิเธอหยิบแผ่นหนังนั่นไปเธอน่าจะจำอะไรได้บ้างสิจริงไหม
ไม่มอริสขอโทษนะฉันทำไม่ได้จริงๆฉันเห็นแค่แป๊บเดียวเองอะนะ
เฮ้ยน่าเสียดายเคล็ดลับของห้าเต๋าต้องสูญหายไปตลอดกาลเลย
เฮ้ย
อืม